รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
รถเทรลเลอร์บรรทุกแผ่นยิปซัมฝ่าไฟแดงชนรถจักรยานยนต์เสียชีวิต2บาดเจ็บอีก1กลางสี่แยกไฟแดง ร้อยตำรวจโทชาตรีทรัพย์นิยมพงศ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูลพบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณสี่แยกไฟแดงเอราวัณถนนพหลโยธินตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่กลางสี่แยก2คันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งผู้เสียชีวิตคาที่1ศพเป็นผู้หญิงทราบชื่อต่อมาชื่อนางอุไรสมัครการอายุ63ปีสภาพศพถูกรถยนต์ชนที่อาสาสมัครช่วยกันนำเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลสาหัสเป็นชายส่งโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชและเสียชีวิตในเวลาต่อมาทราบชื่อคือนายสำราญสมัครการอายุ73ปีและบาดเจ็บเล็กน้อย1นาย คือเป็นผู้หญิงสอบถามเบื้องต้นผู้ตายเป็นสามีภรรยากันออกจากโรงพยาบาลพระนารายณ์เพื่อจะกลับบ้านที่ตำบลเขาพังงาม อำเภอเมืองลพบุรีมาถึงสี่แยกไฟแดง พอได้ไฟเขียวจึงออกตัวโดนรถเทรลเลอร์ฝ่าไฟแดงมาพุ่งชนดังกล่าวจากการสอบถามและตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุพบว่าจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์และรถยนต์จอดติดไฟแดงอยู่จำนวนหลายคันในขณะที่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันดังกล่าวได้ไฟเขียวจึงออกตัวมาได้ประมาณ2เมตรรถเทรลเลอร์บรรทุกแผ่นยิปซัมมาเต็มคัน รถมาจากทางขวาได้ฝ่าไฟแดงออกมาทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเบรกและเกี่ยวกันล้มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้กระเด็น ไปเข้าข้างหน้าทำให้รถบรรทุกเทรลเลอร์ทับอย่างจังทำให้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว นายเชิด เพ็งกันอายุ74ปี หมู่1ตำบลสมอคอนอำเภอบ้านตากจังหวัดตากคนขับรถเทรลเลอร์กล่าวว่าตนเองขับรถบรรทุกยิปซัมมาจากนครสวรรค์จะไปส่งที่สระบุรีรถมีน้ำหนักมากพอมาถึงจุดเกิดเหตุไฟแดงกำลังจะเบรกตนไม่ทันเบรกรถจักรยานยนต์พุ่งออกมาทำให้ล้อทับ จนเสียชีวิตแม่ค้าขายของที่จุดเกิดเหตุบอกว่ารถจักรยานยนต์ทั้งสองคันตายายที่เกิดเหตุเสียชีวิตจอดติดไฟแดงอยู่พอได้ไฟเขียวจึงออกไปณขณะที่เทรลเลอร์ฝ่าไฟแดงมาชนเข้าอย่างจัง